สวัสดีพี่น้องครับผมบอบโลโก้ Official นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางนะครับ วันนี้มารถพระเอกมิก พระเอกมิกเป็นคนขับรถพี่น้องนี่เห็นแตหนาแล้ว ในกระจก ผมเราอ่ะเดินทางเมื่อคืนมานอนที่บ้านพระเอกเบล บ้านพระเอกเบลอ่ะ กับไอ้นั่นศรีสะเกษ
เอกเบล โอ้จะว่าได้เจ๊เกจะไปสำเนียงตีสำเนียงเจ๊เกโอ้
เออก็ต้องว่าสังเกตศรีสะเกษพระเอกเบล เรามาพระเอกเบลศรีสะเกษพี่น้อง
คอยเงือด
แล้วก็ผู้ร่วมเดินทางกับมี่ ไก่อบโอ่ง
ไก่ย่างช่างสวยค่ะ หน้าคอยสวยประมาณนี้
สวย ใจจะหลังด้วย
ไก่ย่างช้างน้อยห่อละ3 บาท
นี่ครับผู้ร่วมเดินทางของเขานะครับ ครูพนังของเขาคือเดิม พี่น้อง300 กิโลนะครับ เราจะถึงประมาณ1 ทุ่มนั่นแหละ นะครับเมื่อนี้
โอ้ยบอล่ะ
ถึงไหม
4 ทุ่ม
<laughs> โอ้ตาย เพราะว่ามื้อคืนบ่ไหวพี่น้องครับ อัน
ไม่เศร้าไม่เศร้า
มิกลาเช่นกับขับรถบ่ไหวเพราะว่ามันไม่ได้นอนเนาะแล้วก็โลโก้ก็เลยว่างั้น เรานอนก่อนแล้วเราค่อยออกเดินทาง นอนก่อนจะออกเดินทางสัตว์มันบ่ไหวมันง่วง
รถโกเขาอยู่อุบลได้ตอนนี้
อุบลแต่
เอออำเภอเคืองในนี่
ป๊าดมื้อคืนเราเล่นอยู่ไส
เอาหรืออยู่ศรีสะเกษ
เอามื้อนี้เราก็เตลิดเตลิดมาฮอดอุบลพี่
ศรีสะเกษกับอุบลติดกันเด้
อ๋อ
ทำไมทุกคนต้องซีเกตเลย
คนศรีสะเกษเนาะ
มันไม่ใช่ภาษาบ้านเขานะ
คนศรีเกษ
เขาคนซีเกียต
กินกินไปไปเพิ่นว่า
มันแค่บางคำนะ คนซีเกียต
นี่พี่น้อง
อำเภอเคืองใน ถ้ามาหออำเภอเคืองในต้องกินเครื่องในเด้
หมู่บ้านอย่าง
ผัดเครื่องได้บ่
หมู่บ้านตับ
บ่เครื่องในรถ
บ่บานตับ เครื่องได้รถ
อำเภอข้างในเนาะ หมู่บ้านกับหมู่บ้านตับ
หมู่บ้านตับหมู่บ้านใส่
โอ้เพลงเด็กมุกพี่น้องค่ะ
พระเอกเล่นบุก
บ้านตาบ้านปอดเนี่ย
บ้านปอด
ไม่นั่นแล้วขี่รถไปตามบ้านนั้นเป็นพญานาคตาม
บ้านใส่ติง
เบิ่งดูพี่ดอกบอกแต่ว่าบอกโดนลืมกดอันโอ้แม่ค่อยงืดหลาย โอ้ตายตาย
เอาความว่าข่อยกลัวเลยได้ที่แรก ด้วย
ว่าใช้ระบาดนี่ค่อย
หอดอำเภอเคืองใน
บ้านตับ
เอาป้าต้นตาลหลายๆว่ะ
นี่ล่ะเพลงแม่พ่อยมึงกับมันในเล่มอะไรใจนี่ล่ะ
มาเอียง
แต่ต้นตาลแต่ต้นตาลแต่ต้นตาล
โอ้ตักแต่เต้นอ่ะนะ
เออตั้งแต่เต้นตาลแต่ต้นตาล
โอ้
พี่น้องถามว่าเขากินข้าวหรือเปล่า สคริปต์เก่า สคริปต์เก่า
ใส่คอมเมนต์อยู่ใส่ เจ้าก็เห็นคอมเมนต์
คอยคิดว่าเพิ่นต้องถามทานข้าวหรือยังมันเป็น
กินข้าวอะไรย่างแต่ บ่ทัน
เดี๋ยวกันได้เขียนออกไปอีกแน่มันเห็นเออมันสมมติพระเอกล่าเส้นไหนพระเอกล่าเส้นเขากล่องน้ำแนว
โอ้
เออเพิ่นกันจะเป็นหน่อย เออ
เราเป็นเมียโซเฟอร์ครับมื้อนี้
พระเอกล่าเส้นนะครับเราได้นอนแล้วก็ถ้าบ่ได้นอนเดี๋ยวครับบ่ได้เด้ ก็เลยบอกว่าเอาลาเชนไปนอน เราไปนอนบ้านพระเอกเบลก่อน
ข้อยก็บอกว่าให้ข่อยนอนแทนเลานอนเผื่อ
เจ้าก็ว่าขับรถ
ข้อยขับบ่เป็น
อาจารย์ขับรถเจ้ามาถึงใบสั่งเลย
เป็นหยัง
เพราะว่าตำรวจคิดว่าเจ้าเป็น แบบ <laughs> คนสู้ชีวิต
บ่เกี่ยวดอกโลโก้
เจ้าคือเจ้ากัน คนขับรถแหม
ข่อยก็ยังซุบขับรถอันรถบัสบ่
รถรับส่งรถแก้ใหม่แก้ รถขนใหม่เว้ย
ข่อยคือแบ๊วแท้ในกล้อง
เจ้าเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
คือตอนนี้เราไม่มีที่กินข้าวเลยเพราะว่ามันอยู่ในป่า
แม่นค่ะ
เขาไม่รู้ว่าหมองกินข้าวอยู่ใส่พี่น้อง
อยู่น้ำมัน
แต่ว่าก็สิเปิดไปเติมน้ำมันด้านล่าเส้นปตท.ก็บ่เห็นอยู่พี่น้องอยู่ในป่าในเหลือบ GPS
เปล่าดอก โอ้ อำเภอเคืองในนี่เป็นจั่งใดน้อ
มันอยู่ในเนาะเห็นว่า <laughs> สมซื่ออยู่ดอก
แต่ว่าพอเห็นปั๊มจะคือดับกลางทาง
ตายพอดี
คือบอกจั่งซี้วะ
ลาเจนทำไมไม่เติมตั้งแต่อยู่
เนาะแต่จอดปั๊มมื้อเช้านี่ก็บ่เติม
ไม่ไงเราจะได้อันนั้นไปส่งพี่เบลเราจะได้ไม่ต้องอันนั้น เรามาหารตอนไปขอนแก่นก็พอ
อ๋อ หมายถึงว่าท่านรวยเข้ากันอยู่เอา
แหม
โอ้เมื่อย
ไป
เราหารทุกอย่างทำมันเบิดกะอยู่ด้วยกันหารที่กันนั่น
หากันอยู่
อ่านกันอยู่ คอยไปผู้หมุนพวงมาลัยเด้อ บ่อย่าไปผู้อยู่
เป็นไร
ฝนก็สิตกเด้อนี่ อุบลโขงเจียม
แม่พี่น้องบรรยากาศฝนตกขอนแก่นมีฝนมาเนาะฝนตกบ่พี่น้อง อย่าว่าขอนแก่นฝนตกแน่เนาะ
ขอนแก่นบ่น่าจะตกดอกเพราะอยู่ไกลกันอยู่ ขอนแก่นฟ้าโปร่งโล่งสบายปลอดโปร่งโล่งสบายเอานั่นปอกแปกแล้ว
แบบมาแล้ว FC พี่น้องแฟนคลับบางทีถามว่าเขาอยู่ไส
มีแนวเปียกบ่ล่ะหลังรถ
ว่าเป็นหยัง
เปียก
มันเป็นการซักไปในตัว
โอ้แต่ว่าบ่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
<laughs> มินอัพไป สุดไข่โอ้บ่ไหวแล้ว มันช่วงหนาเหงื่อหลายๆเนาะช่วงนี้มันเอา
แม่นเรากลับบ้านเราไปซักผ้าบ่
โอ้ยซักที่สุดได้ล่ะ
เราหว่านลงคูสาแล้วก็เทแฟบลงบ่
เออ เอาหอมแบบหอมๆแต่ว่าใส่
เอาอิหยังนี่คือเป็นสวยๆ
แฟบอันนั้นบ่ดีเนี่ยก็อย่างแฟบผงถ้าเราใส่แฟบน้ำมันจะบ่อับ
อีแม่อีแม่อีหยังคือเป็นสวยๆ
บ้านเรือนไทย
แฟบผงหางยังก็เป็นคือจั่งบ่ละลายเนาะมันเป็นคราบแหมเนาะ
เนี่ย แล้วมันก็อับแต่ถ้า
เอ้า เดียวตกเพราะ
เป็นซักแบบน้ำมันจะไม่อับ
ปานมังแบบไร
เดินทางพี่น้อง ขอนแก่นเตรียมพอกันนะครับเพราะว่า อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองนี่แหละแต่ว่าเป็นเทศบาลตำบลบ้านทุ่ม
อำเภอเมือง บ้านทุ่ง
แม่นค่ะงานลอยกระทง
กูท้อ
โอ้งานลอยกระทงบ่
คนสิหลายอยู่เดะ
เขาสิได้ลอยกระทงบ่
ลอยที่สุด ข้อยสิเป็นนางนพมาศ
เจ้าบ่ลงไปหาเงินในกระทงบ่
ข้อยหนาว มื้อแลงข้อยสิแต่งคอนเซปต์นางนพมาศ
บ่
ข้อยสิจับหน้านางหน้าหยังใส่เครื่องทอง
โอ้
เปียก
ป๊าดฝนตกจะว่าหยินว่าซุมจะว่าถนนดำปื้อๆอยู่อำเภอเคืองใน
ฝนตกพี่น้องอำเภอเคืองในฝนตก ร้อยเอ็ด โอ้อำเภอเคืองในเอียง
เคืองใน
สกล
อุบล
อุบล เมืองอุบลราชธานี
แม่นี่แหละ
เมืองแห่งดอกบัวงาม
พี่พบแล้วนางนี่แหละอยู่นี่แหละ
พี่บอบน้องนางอยู่ที่อุบล
อยู่ที่เคืองใน อุบลราชธานี
มันจะตกไปแปะอ๋อ
ฝนลิ่นพี่น้องปกแปก
มันตกแห้งเลยได้หนึ่งแม่แล้วมันจะเศร้าตกแล้วถึงตกอีกรอบหนึ่ง
เดินทาง300กิโลตอนนี้เขาได้ไปแล้ว10กิโลพี่น้อง
อีก290แต่
โอ้ใครทอ
พอจะไหนเขาจะถ่ายพี่น้องเบิ้งแต่ตอนนี้จะว่าหอนขอนแก่นกักเขาตัดคลิป
หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มีเซเว่นเซเว่น
เซเว่นมีอยู่แต่เซเว่นบ่มี
ไม่ได้กินเซเว่นหรอ
ว่าจะที่เกี่ยมได้มีแต่อีตะปูน เอาอย่างนี้วัดแต่นี่
มีหอด หอนาฬิกา
วัดเขื่องกลางหอระฆังใหม่มัน
วัดเมืองกลางเมืองอุบลราชธานีบ้าน เหนือสอนอุบล อุบลแล้วก็
นานฝนตกใส่เข่าบัดนี้ได้เก็บเข่าบัดนี้
อุบลแล้วก็อะไรกันย่า
อุบลแล้วก็จะไป ยโสธร
ยโสเราขอนแก่นเลย
แล้วก็ร้อยเอ็ด
เราจะขอนแก่น
แม่น แม่ร้อยเอ็ดแล้วก็จังกาฬสินธุ์ย่างตลาดก่อน
จะขอนแก่น
แม่น
อ๋อ
แม่นบอนี่ก็คือก่อน ก็คือ
มั่วซั่วไปก็ไม่ได้ไก่มัน
คอยเบิ้งแมปไปเศร้านี่แหม่มันผ่านย่างตลาดผ่าน ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิแหม
มันจะเป็นโรค
มันจะถามเบอร์สุวรรณภูมิเขาอ่ะ ย่างตลาดแหมที่คอยเบิ้งแมปไปเศร้า
เส้นนั้นบอก
แม่นแล้วเขาเชียงยืน
ถนนเส้นนี้ดีๆก็อย่างนี้สวยงาม
ถ้าเส้นนั้นก็เข้ากาฬสินธุ์ต้องผ่าน ถ้าเส้นนั้น
เอาพอแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดินทางกันนะครับ
ค่ะ เอาปิดคลิป
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบพ้อกันนะครับที่เมืองขอนแก่นพี่น้องไกลๆไม่กำลังใจนะครับซึ่งขอบัตรกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับ3วันนะครับอันนี้น่าจะวันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์พบพ้อกันที่เมืองขอนแก่นนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ 99 แล้ว